กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด carano chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผมแล้ววันนี้ครับเปิดมาก็ อยู่ในโหมดนะครับฮีโร่4เหรียญนะครับผู้ชม เราจะได้ฮีโร่4เหรียญมาก่อนนะครับผม และผมก็เลือกที่จะหยิบ ดวนน้องนาง คนนี้มานะครับน้องเทลอนาถนะครับคุณผู้ชม นะ สำหรับผมหยิบมานี้แล้วก็ต้องไม่พ้นคอมโบมหาโหดลูกรักอีกนะครับผมนั่นมันก็คือ6 carry ครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับไอเทมชิ้นแรกนะครับผมก็ ดูทรงแล้วจะเหมาะกับ carry ที่เราเลือกหยิบมาเหลือเกินตานี้ผมว่า มันน่าจะอวยมาให้ผมเล่น carry นะครับผม ไม่รู้ว่าจะอวยอะไรนะครับ แต่ขอพลังงานหน่อยด้วยก็ดีครับถ้าเปิดมาสมุดเขียวชิ้นแรกผมว่าน่าจะฟินกว่านี้นะครับผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ไปตามมีตามเกิดครับผม เห็นกรงเล็บแล้วก็ต้องนึกถึงเทพยอนจริงไหม เราก็จะเล่น6 carry นะครับผม กับ Demon Hunter นะครับผมก็ทำให้เล่นง่ายหน่อยนะครับ หรือถ้าได้ หิน Beast ก็อาจจะเล่นเป็น6 carry กับ4 Beast แต่ถ้าได้หิน Beast ด้วยได้แหวนด้วยผมก็จะจัดเป็น6 carry กับ6 Beast ไป นะ ได้เปล่าวะ ไม่รู้ต้องลองดูนะครับผู้ชม แล้วก็ ทยอยซื้อตัวไปก่อนนะครับผมเราจะไม่หารีเยอะนะโอ้โหเจอบ้านนี้ ผมจะโดนบัตเตอร์ไฟยัดหน้าไหมเนี่ย โอเค โอเคครับ เฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย สวยอย่างนี้ชนะครับผม ถ้าอย่างนี้ชิวๆเลย โอ้โหแล้ว carry อีกตัวไม่ออก มีแต่ไฮยาเตะ1ดาว โอเคเฮ้ยคลิกซี่มาครับคุณผู้ชม ถ้าอย่างนี้นี่หวานเจี๊ยบฮะ บอกได้คำเดียวว่าหวานเจี๊ยบ เราจะขาย ปู่ซื้อแหวนดีไหมเนี่ย หรือข้ามไปก่อนก็ได้เนาะ ข้ามไปก่อนละกัน โอเคครับ ทลายไปก่อนแล้วนะครับผม โหได้คลิกซี่มาพอดีเลย คู่กับน้องเทลครับต้นเกมนี่ยังโหดนะครับคุณผู้ชม มาเปิด skill ได้ก่อนนะและเทพย้อนผมมาแล้วครับ มาแล้วตุ่นมากับหอยบริการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเติมเกมราคามิตรภาพไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย 100% บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ID ไม่ต้องกลัวโดนโกงกดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบนกดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ID คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ID ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้นเพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก ตอนนี้ครับเราก็ลงเป็น2 carry 2 เซน2เอลไปก่อนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็ รีบอัพเลเวลขึ้นนะครับเพื่อที่จะไปหา6 carry นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูไอเทมชิ้นถัดมากันดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรเอ่ยนะครับจะตึงๆหรือเปล่า ซับฟ้าโอเคไม่เป็นไรครับ ใส่ ก็ต้องใส่กิลเดอร์นะเฮ้ยหรือใส่เทลเดีย นั่นเลือดหน่อย อ้าวฮายาเตะ2ดาวนะครับ อ่ะแวนมา ลืม <laughs> ซื้อแวน หวังว่าจะชนะนะ หวังว่า มือเพลิน กดอัพเลเวลไปแล้วนะครับผม แต่เห็นแวนมาทีหลังเฉย ไม่เป็นไรครับตอนนี้ยัง เลเวลน้อยๆอยู่นะครับผม ถ้าแพ้เดี๋ยวเราก็ ขายให้มันเป็น40เหรียญนะจะได้เป็นโบนัสนะครับผม เราเล่น carry มาตรงๆต้นเกมเนี่ยเราจะเสียเปรียบนอร์แมนหน่อยนะครับผม โอเค ยังเจอบ้านไม่ลงตัวอยู่นะครับ แม่ ใจถึงจริงๆนะครับ ตอนนี้ยังชิวๆอยู่นะครับยัง100แต้มเต็มคนเดียวอยู่นะครับผม โอ้โหเรียบร้อยไอเทม ดาบคลิไปสิ ชีวิต วัดกันดีกว่าว่าตัวออกกับ ของดี อันไหนมันจะรอดกว่ากันนะครับผม4 carry เอา4 carry หรือคลิกซี่2ตัวดีว่า มา รอบที่7นะครับผม กับ4 carry ของเราตอนนี้ carry เราก็ขาดรูคตัวเดียวนะครับผม โอ้โหอันนี้เป็นนอร์แมนด้วยครับคุณผู้ชม และคือนอร์แมน มีกอดสะท้อน จุกๆโอเคสวยครับ หวานเจี๊ยบนี่หวานเจี๊ยบเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับคุณผู้ชม คือถ้าฟลอเรนติโนบ้านนี้2ดาวนะผม ตุยแน่นอน ซื้อไว้ก็ได้ Demon Hunter นะ ตอนนี้ carry ขาดรุกตัวเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรารีบอัพเลเวล ขึ้นเลเวล7ดีกว่านะครับผม ถ้าเราต้องการเป็น6 carry โดยคงเซนคงเอลไว้นี่ก็ต้องเลเวล8นะ เราต้องรีบให้ได้มากกว่านี้นะครับ ถ้ารอบนี้ชนะรอบหน้าเราน่าจะขึ้น9ได้นะครับผม อ่ะบ้านนี้ยัง4ตัวอยู่หวานเลยหวานเลยอย่างนี้ โหจุกๆครับลบไปก่อน13แต้มนะครับผม ของเราก็รีบนะฮะ ขาดลูกตัวเดียวนะ ตอนนี้ยังชิลอยู่นะครับผมช่วงต้นเกมไง ไอเทมแค่นี้ก็ยังโหดอยู่อะ อัพขึ้น9ไม่ได้เลย เอ้ยขึ้น7ไม่ได้เลย สลับนิดหน่อยนะครับผม โอเค อันนี้เป็น support นะ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ไม่ลงเป็นนอร์แมนใช่ไหมจุกเลยนะจุกเลย เรียบร้อยลบไป8แต้มแบบชิวๆครับ ตอนนี้นี่แบบ เอาเรื่องนะเอาเรื่องเลยนะครับผมสำหรับ สี carry กับเทพยอนของ damage ของเรานะฮะ อ้าวยอน2ดาวครับแต่รุกยังไม่ออกนะครับผม ถ้ารุกมานี่ผมก็น่าจะต้องลงเป็น6 carry นะ6 carry กับ2เซนดีกว่านะครับผม6 carry 2เซนไปเพราะว่าเทพยอนเรา2ดาวนะครับเป็นตัวแบกไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ทั้งดาบคีแล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับผม ถ้าซีเนียล2ดาวก็เดี๋ยวจะเอาซีเนียลลงนะครับผม โหมงกุฎ เทพยอนผมนี่ ติดขี้แรงนะครับ โอเคซีเนียล2ดาวนะครับ รุกไม่ออกแฮ Demon Hunter ไม่ต้อง เดี๋ยวเราลงเป็นเอล2ตัวนะครับผม เอล2ตัวแล้วก็ carry ที่ดาวเยอะๆเอานะครับ อันนี้มี Rank Breaker โอ้โหแล้วเจอเลยเจอบ้าน Rank Breaker เลยแล้วเทพยอนผมไปเทพยอนผมไปตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยเทพยอนผมยืนซอยอยู่ครับ โอ้เอาเรื่องจัดเทพยอนผมเอาเรื่องจัดคุณผู้ชม เทพยอนผมเอาเรื่องเกิน ถึงแม้ถ้าเกิดว่า เทพยอน ผมไม่ได้ไปนะ เทพยอนผมอยู่ข้างล่างก็ยังซอยยับเหมือนกันนะครับผม โอ้โหแล้วไอเทม สมุดเขียวกับตัดเลือด คิดหนักครับคุณผู้ชม คิดหนัก คือถ้าตอนนี้ เอาจริงนะผมเอาสมุดเขียวเนี่ย ก็แจ่มอยู่ แต่ว่าตัดเลือดมันก็ดีนะเลือกยากนะแต่ผมก็หยิบเป็นสมุดเขียวมาแล้วกัน แต่ตอนนี้ลุกยังไม่ออกนะครับผมลุกยังไม่มา อันนี้อุ้ย support เนาะ โอ้โหแล้วเจอ บ้านนี้ไหวปะเนี่ย หลบไปเฉย เอ้า โอเค ยังชนะอยู่นะครับผม ผมว่าตอนนี้ ผมน่าจะ ล้มบ้านอื่นได้ง่ายๆอยู่นะ ถ้าไม่เจอนอร์แมนแข็งๆนะครับผม โหแล้วเทล2ดาวเทล2ดาวแล้วลุกอยู่ไหนครับผม อัพเลย ลงลูกครึ่ง Demon Hunter ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมตัว damage ของผมอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับบอกเลย คือจะมี Rank Breaker ก็ตามสบายอะ โยกซ้ายก็โดนโยกขวาก็โดนนะครับผม สลับทางดีไหมเนี่ย ขาดลูกตัวเดียวนะครับผม แล้วคือจะเล่น carry มันต้องมีสักตัวนึงมันต้องมีสักตัวที่ไม่มานะครับผมไม่รู้มันเป็นอะไร ทางนี้แจ่มครับรูดครับรูดครับรูดครับ นาคอสลำครับไม่เจ็บนะฮะ ไม่เจ็บนะครับผม เรียบร้อย-18 -18 ยังจุกนะครับผม คือตัวมาดีมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ขาดลูกตัวเดียวนะ ให้ตายเถอะคุณผู้ชม ให้ตายเถอะคุณผู้ชมคุณผู้ดูนะครับ รุกไม่ออกนะครับผม ตอนนี้ผมรี ครั้งละ2รอบเลยนะปกติเนี่ย เรารีบอัพเลเวลมันก็จะดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ตัวละ3เหรียญ ทำไมลีลาล่ะครับพ่อหนุ่ม โหแล้วเจอ support เหรอ item เราดีกว่าฮะแต่ว่านี่ไง เราไม่ค่อยตีธรรมดาครับเราเน้น stun เอาเราเน้น stun เอาฟอเรนติโน่โอ้โหแล้วย้อนผมตุยไปแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห มัน อึด คิดถึงตัดเลือดเลย คิดถึงตัดเลือดเลยเป็นไงคุณผู้ชม คือถ้าแบบ ไอ้ลูกง่อยๆมานะ ผมจะไม่แพ้หรอก โอ้ยตายเถอะ คิดถึงตัดเลือดเลย แล้วมันดัน item อึดด้วยนะ บันนี่บีเดมอนมาแล้วแฮะ คือมันก็ต้องมี มันต้องมีสักรอบแหละนะครับผมที่ ผมนั้นตัวไม่ออกนะครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะมันเป็นแบบ ระบบแบบขัดแข้งขัดขานะครับคุณผู้ชม ลุกไม่ออกเนี่ย เคียวไป โอเคตอนนี้เราก็มีเซตรอ item สำหรับ ม้าแล้วนะครับคุณผู้ชม รอสำหรับม้าแล้ว ผมนี่แบบ ปวดกระบาล อ่ะมาสักที แล้วดีแลกมาด้วยครับณจุดนี้แล้วคือแบบพอมาแล้วก็แบบให้ผมชื่นใจนะครับเกมดีที่เรารักนะฮะ ตัวมันมาแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ ตัวฟูขนาดนี้แม่จะไม่เป็นเกมดีที่เรารักได้ยังไงนะครับจริงไหม ผมก็ยัง ยืนเหมือนเดิมนะครับผมก็ แบ่ง damage ไปซ้ายขวาแล้วกันนะ เวลาโดน Rank Breaker ได้ไม่เจ็บนะครับ หรือเปล่า อันนี้ Beast Demon นะครับ Beast Demon อย่างนั้นหรือ ตีแรงซะด้วยตีแรงซะด้วยแต่ตีแรงแต่ไม่ได้ตีมันก็เท่านั้นนะครับพ่อหนุ่ม ตีแรงแต่ไม่ได้ตีก็เท่านั้นเพราะว่าเทพยอนผมดูอยู่นะฮะ เทพยอนผมจ้องคุณอยู่ พร้อมที่จะซอยนะครับผม บอกเลย เรียบร้อยครับไปแล้วครับ1บ้านนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรายังชิวๆอยู่นะครับผม นั่นไง หินบีทนะครับคุณผู้ชม หยิบให้ดีหยิบให้ไวนะครับ ใส่บีทไปก่อน ตอนนี้ถ้าลงเป็น4บีทก็ได้นะ ต้องหาตัวมาเพิ่มก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ2 3บีทนะครับ ทางนี้ต้องเอาคลิกซี่ออกนะ4บีทไป มาครับตอนนี้เป็น4บีทนะครับคุณผู้ชม4บีทกับ6 carry นะเอ้าเทลผมไปแล้วครับเทลผมไปแล้วก็ไม่ได้แคร์นะครับผู้ชม แต่ผมกลัวเทนนี่แหละผมกลัวเทนนะ ฉีมาฉีมาฉีมาโอ้ยโดนยอนซอยเฉย โอ้โห ขอแค่เทพยอนผมได้แตะต้องยอนเขานะเขายอนเขาไม่น่าจะได้ตีนะครับแต่ว่า ยอนผมไม่ได้ โอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยจัดแจงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ เนี่ยถ้าเกิดว่าผมได้แหวนเนี่ยก็ทำเป็น6บีทกับ6 carry ได้นะครับแต่ว่ามันจะยากหน่อยนะครับคุณผู้ชม มันจะเล่นยากหน่อยนะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย มีแรงเบเกอร์กันด้วยผมว่าต้องจัดตัวใหม่ละ ไม่อยากเจ็บครับ ไม่อยากเจ็บครับ ไหวไหมเนี่ย โดนไปแล้วครับผม โอเค ชนะอยู่นะครับ นี่น่าจะเสมอนะเนี่ย ตอนนี้รอบที่18นะครับผมหายไปแล้วอีก1บ้านนะครับผมเหลืออยู่6บ้านแล้ว ลูก2ดาว สลับนิดหน่อยนะครับผม เทพยอนผม อุ้ยแล้วโดนนาโคสลำใส่อีกนะครับผมจึงตีเร็วไม่พออีกเหรอเนี่ยถามจริง สวย บอลลิเลียน่าเจ็บเลยนะครับเนี่ย นี่ผมสลับไปนี่แบบ ถ้าไม่สลับตัวน่าจะเหลือเยอะกว่านี้นะเพราะว่า ยอนเราจะได้ ตีม้าเขานะครับผม แต่พอสลับไปนี่คือแบบ ยอนผมก็โดนนาคอสลำฉ่ำเลยนะครับ ตอนนี้เหลือลงตัวสุดท้ายก็คือม้านะครับผู้ชมซึ่งม้าเราเนี่ยมีของรอไว้ก่อนแล้วนะครับผม นะ ก็ ยังโชคดีนะครับที่หยิบสมุดเขียวมาก่อนนะครับผม ว่าเทพยอนเราก็แรงอยู่แล้วแหละนะครับ เราผ่านช่วงนอร์แมนมาแล้วตอนนี้เขาน่าจะลงเป็นบีทกันนะครับผม แต่ถ้าเจอฟอร์เรนซับนี่เราก็หนาวอยู่นะ ถ้าเราไม่มีตัดเลือดนี่เราเหงาเลยนะเราโดนสะท้อนฉ่ำเลยนะครับผู้ชม ทั้งตีเร็วตีแรงด้วยนะครับผม นายแหกไวแน่นอน แต่ถ้าไม่มีฟอร์เรนซับก็ สบายๆครับผู้ชม ของดี ไป นายโอ๊บมานะครับหาละม้ามาด้วย ก็เกิดไป อันนี้ ให้หมึกไปก่อนนะครับเปิด skill เดี๋ยวรอฉี่มาก่อนรอฉี่มาก่อนนะครับ รอฉี่มาก่อนเขาเอาซีเนียร์ออกนะครับผม โอ้โหแล้วแบบ <laughs> ย้อนผมไปแล้วอะครับคุณผู้ชม เจอ support ไงเจอฟอร์เรนไง เจอไอ้นี่เจออะไรวะเจอนอร์แมนเทพยอนผมตีแรงไง เรียบร้อย โหเหลือบีทอยู่ตั้ง อีกตั้ง2ตัวนะผม ไม่ตุย ผมต้องเอาบีทให้มันตุยไวแล้วนะ โอเคได้เวลาหยิบตัดเลือดแล้วครับ เดี๋ยวไม่งั้นจะเอาม้าไม่ลงไงถ้าเกิด ว่ายอนตุยเดี๋ยวเอาม้าไม่ลงครับเอาตัดเลือดมาไว้ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ให้เทลไป ขาดฉีนะครับตอนนี้ฉีมาพอดี เอาโอบใส่ให้ฉีนะครับโอเคสวยทันพอดีนะครับ มาครับ เตะเข้าไปก่อนเอ้าเตะไม่โดนยอนเหรอ แล้วม้าผมนิ่งเลยม้าผมนิ่งเลย ม้าผมนิ่งเลยโอเคสวยครับ โชคดีครับที่หยิบตัดเลือดมานะครับผมไม่งั้นนี่ไม่น่ารอดนะครับผม มีคนเจอสำรองบ้านเราด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้คือตัวเราตึงมากนะครับตึงจริง เทล มา ตอนนี้ damage หลักๆเนี่ยก็จะเป็นเทลกับยอนนะครับแล้วก็ม้านะครับ เราก็ต้องรอดให้ได้นะ สลับทางหน่อยดีกว่า โอเค เจอสำรองนะครับผมแล้วว่าถูกต้องแล้วแหละเราเอายอนมากำจัด ม้าเขานะครับผม โหนาคอสเขาลำสวยนะลำสวยตอนบาดัมหุบพอดีนะครับผม โอ้โหเจ็บเลยเทลผมเจ็บเลยลำซ้ำสวยเกิน เรียบร้อย เราชนะบ้านนี้ได้นะครับผม เราชนะตัวสำรองบ้านนี้ได้นะครับ เสมอปะเนี่ย เรียบร้อย เกือบแตกทั้งคู่นะฮะ หมึก2ดาวซะหน่อย เทล มา อันนี้มีแรงเบเกอร์หรือเปล่าครับ เทนเขาฟาดโคตรแรงคุณผู้ชม เทนโคตรแรง โอ้ตึงเกิน โอ้โห เรียบร้อย อ่ะเสมอปะล่ะ ม้าผมก็หวดไม่ตุยนะครับผม เสมออีกบ้านเจอสำรองแล้วนะครับตบไปเรียบร้อยนะผู้ชม คือเทน ฟาดแรงมากนะครับผู้ชม เทนเขาฟาดแรงจริงนะครับ ฟาดทีเดียว carry ผมหายเลยหรือผมจะถอด เคียวมาให้ยอนดีเนี่ย ตอนนี้เขาเป็น6บีทกับเซนนะครับผู้ชม กำลังเลแล้ว แต่ว่าคะแนนเรายังเหลืออีกเยอะนะครับ ได้อีก 3-4 รอบอะสบายๆนะคุณผู้ชม ถ้าเทนเขาไม่เปิดสับมานะ อ้าวแรงเบเกอร์ เฮ้ย เทลตัวที่7ครับ ยอนตัวที่6 <laughs> เรียบร้อยคุณหลอกดาว อันนี้ให้ยอนนะครับดูดเลือดไป แรงเบเกอร์ ยอนมาลงขวาเหรอเอ้ยหมาลงขวาเหรอ โอเค ถ้าอย่างนี้แจ่มนะครับนี่ยอนเข้ามาเลยเรียบร้อยครับเทพยอนเรายืนแบบชิวๆนะครับยืนตีฟรีอีสปอร์ตนะครับแต่ว่าตอนนี้เขามาแล้วม้าเข้ามาแล้วแต่ม้าผม เรียบร้อยทางนี้หวานเจี๊ยบ ดูดเลือดครับดู ยอนดูดเลือดยอนดูดเลือดได้ buff beast ครับได้ buff beast โอ้โหแล้วเทนมันฟาดแบบไม่ยั้ง แล้วก็จบไปอย่างสวยงามครับคุณผู้ชม ไง เฮ้ย ไม่3ดาว เทลผมไม่3นะครับผม หลอกดาวชัดๆลุงนี้ให้เขา ตีเราก่อนสักรอบหนึ่งก็ดีเนาะจะไปหาตัวก่อนนะครับ แต่ก็มีโอกาสจบก็จบดีกว่านะครับผู้ชม ไม่งั้นเดี๋ยวจะแตกเอง เรียบร้อยสำหรับ6 carry กับ4 beast ตึงๆนะครับผู้ชมตีเร็วตีแรงเลือดเด้งด้วย โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์คอมโบแล้วก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ โคตรแรงโคตรอันตรายครับคุณผู้ชมบ๊ายบายครับ